สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะที่ซ่องสาวหลงบ้านนามื้อนี้สาวหลงก็สิมาอั่นกินข้าว กินข้าวเช้าแล้วก็สิไปอั่น ขุดเขียด ของกิน <laughs> น้องงัว ได้แล้ว แต่ละมื้อมีแต่จ่มว่าจักปานใดสิได้ปานใดสิได้เหมือนเมื่อคืนนี้มันได้เลย กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บ อีแม่เราเห็นเหรอ กินแล้วเราไปขุดเขียดต่อ บางคนเพิ่นก็บ่ได้กินน่องวัว ค่ะ เพิ่นขายแพงแพง น่องละ ห้าหกร้อยพู้นเดะ แบบเพิ่นจีกเครื่องออกกะ ประมาณส่ำนี้ สามร้อยสี่ร้อย เฮ็ดในตลาด กินข้าวนำสาวหลงเด้อ กินข้าวเช้า แม่เราท่าโดนแหละ พากิน ว่าสิไปขุดเขียดนำลาวแล้วก็เลยท่า ได้กินอาหารหายาก เพราะว่าปีหนึ่งเพิ่นได้ลูกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็ปีละเทื่อแต่มีหลายโต ก็สิได้กินดุอยู่ พ่อกับแม่กินแล้วเบิดแล้ว เจ้าลงหาก็อาบน้ำแล้ว น้องชายก็ไปโรงเรียน บ่ได้กินข้าวเช้าดอกหมอน่ะ ตื่นมาไปเลย ไปกินที่โรงเรียน ก็ลงหมักส้มๆนัวๆ <laughs> ส่วนน้องงัวนี่ก็เฮ็ดแล้วแล้วก็เพิ่นสิแบ่ง เพื่อนนี้ถ้วยหนึ่งเพื่อนหน้าถ้วยหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เพิ่นว่าว่าตามเพิ่นเชื่อมาตั้งแต่กี้พู้นดอกว่าคันแบ่งหลายลูกงัวหั้นแฮ่งสิแพร่ว่ะ หักจักแม่นหรือบ่ ไปขุดเขียดต่อบัดนี้ ตอนนี้สาวหลงกะได้ออกมาฮอดทุ่งนาแล้วเนาะ กะมาก้นมือวังอัน อิหยังก็มือมากินหมากกะทันนั่นแหละเพิ่นขุดเหิบ มื้อนี้สาวหลงก็สิมาขุด ย่างออกมาสองคนกับแม่ส่วนที่เหลือเพิ่นมาก่อน พู้สุเพิ่นขุดจุกจักจุกจัก ได้บ่ <laughs> ดินมันแข็งเนาะ
นี่ล่ะ
พู้นน่ะคือมืออะไรซะ
เมื่อย
ได้บ่
สามสิบโต
ดินมันแข็งเนาะ
อังกู
ได้บ่
ได้บ่หลายจ้า
เฮาเอิ้นเจ้านั่นแหละนะ
อ้าว น้องแม่
เออ เฒ่าอ้ำเฒ่าอ้ำ
ถ่ายทำหมดกระโปงงานอยู่เย็น
ได้บ่แม่เฒ่า
ได้ได้ชอบโตแล้วเด้อนี่
<laughs> ได้สองโตแล้ว
นักโป
จักเฮาสิได้จักโต
สักแหละพูดเก่งก็ได้นะ
เสียมสิหักแล้วเว้ย ไปน่ะ
ไม่ใช่
เด้ เบื้องน่ะ
เนี่ยมันใช่
อ้าโธ่ แข็งคักอีหลีนี่
พูดทัน ได้ตัวใหญ่นะ พูดทันแล้วมันก็เฮ็ดกินขนมละ
ตีนแข็ง
ทันเป็นยังมันสิบ่ทัน เขาเห็นขี้ ทันบัวเขาบ่ให้กินมัน
ขนาดหมู่บ่ขุดก็ยัง
ได้เห็นแล้วนะ ทำว่าเขาบ่ให้กินมันให้หลักซื้อกินมันเลยน้ำตาล
แล้วก็เห็นก็ให้ ให้แต่ยากินแล้วล่ะขี้ออก
คุณน่ะ
แนวอยากเนาะโอ้ยเจ็บไปได้ หากินสายกันหมากันนะ
<laughs> จักว่าให้โดนน่ะสิมีกว่าบ่จัก ให้อยู่ผู้ให้ บ่คือนะ ขุดบ่มีจักขีด บ่ขุดแล้วเฮาขุดบ่ได้จักโต
มันเมียบอกเขาร้อยนะคือมันบ่เมื่อย
ป้าไอ้เพิ่นขุดแล้วบัดนี้นั่งเบิ่งก็ มาขุดตั้งแต่เช้ายังบ่ได้จักโตอยู่ เฮานี่บ่ได้จักโต ใช่ๆเขียดแม่เฒ่าเราได้อยู่ได้ท่านผู้ชม ส่วนอันอันน่ะสุเพิ่นไปหา บ่อนใหม่เลย อันนี้เป็นเขียดของแม่สาวลง
คือสิว่ามัน
แบบนั่นแหละ
อืมอืม เออเป็นอะไรเฮ้ย
ว่ามาน้ำ
เด้
มันของแม่เขาลง
หลังเชื่อพระใจเขีย
มันก็ว่าถือบ่แม่นของมัน
บอก
พุดก่อนสาวถือว่าว่าว่า
เขิบหันฮือบ่ได้พอโต
อันนี้เป็นของแม่เฒ่า
บ่ได้ไล่
เราได้บ่หลายเลยมื้อนี้
โอ้ยปืดเอาแต่อาหารบอดเดียวค่ะ
เนาะ
ก็แล้วบ่ได้เห็นทาง ประชาลูกเมื่อปะ
อันนี้เป็นเขียดของสาวอ่ำ ได้หลายอยู่เลยสายัน จะผลมาดมยังอันนี้ บัดนี้ซุมเฮาก็สิเมื่อแล้วท่านผู้ชมผู้สิเพิ่น ย่างก่อนเลย สลงกาบ่ได้เขียดจักโต มันขุดอยู่ไสก็บ่มีเนาะแบบมันแข็งเว้ยขุดก็บ่เห็นจักเทื่อแล้วก็ย่าและเมื่อยสำหรับคลิปนี้จะลงกาขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อส่วนเขียดนี่ส่วนหลายสิเพิ่นก็บ่ได้กินดอกเพราะว่ามาหาคุมื้อคุมื้อแล้วก็กินหลายมันก็สิเบื่อเนาะเบื่อเขียดบางทีอีแม่บางเทื่อเราก็เอาไปขายก็บ่ได้เอาเมื่อเฮ็ดให้กินดอกบ่ได้เอาเมื่อเฮ็ดกินให้เบิ่งดอกท่านผู้ชมเพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็ขาย เพราะว่าสะลงก็ซื้อของกินมาแหน่เมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ในตู้ไปเลยเด้อบัดนี้บ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่แล้วเมื่อวานนี้สะลงไปอัพคลิปอยู่อันบ้านหลักสามสิบห้าอยู่บ้านสะลงบ่มีสัญญาณมื้อนี้จักสิไปฮอดไสแหละ